สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI Channel ครับ ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีร้านอาหารหรือแม้แต่เตาแก๊ส คุณจะกินอะไร แต่ไม่ต้องห่วง เพราะเซนคูจาก Dr. Stone มีวิทยาศาสตร์ ช่วยให้เราสร้างอาหารสุดล้ำในยุคหินได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 5 อาหารวิทยาศาสตร์สุดล้ำจาก Dr. Stone ที่ทั้งเจ๋งและน่ากินมาก เตรียมตัวให้พร้อมและไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 ราเมงยุคหิน จะสร้างอารยธรรมใหม่ทั้งทีจะไม่มีราเมงได้ยังไง เนื่องจากราเมงเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นรักมาก และในโลกยุคหินเซนคูใช้มันเป็นหนึ่งในก้าวแรกของการสร้างอารยธรรมในยุคหินเลยครับ เนื่องจากไม่มีวัตถุดิบสำหรับทำราเมงที่แท้จริง เซนคูจึงต้องใช้วัตถุดิบทดแทนหลายอย่างเพื่อทำสูตรราเมงให้สำเร็จ ส่วนประกอบหลักคือแป้งที่ได้จากการบดเมล็ดข้าวฟ่าง จากนั้นเติมไข่นกป่าลงไป ผสมกับแป้ง พร้อมกับด่างจากขี้เถ้าและโพแทสเซียมคาร์บอเนต แล้วนวดเข้าด้วยกันก็จะได้เส้นราเมงจากเมล็ดข้าวฟ่างครับ ส่วนตัวซุปเซนคูใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติหลายชนิดเช่นปลา สมุนไพร เนื้อสัตว์ปีก แม้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านจะชอบราเมงนี้ แต่เซนคูที่รู้จักรสชาติราเมงที่แท้จริงดีกว่าใครก็เข้าใจดีว่ารสชาติไม่ได้อร่อยอย่างที่คิดครับ อันดับที่ 4 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ในช่วงที่หมู่บ้านอิชิกามิกำลังทำศึกกับฝั่งของสึคาสะในช่วงฤดูหนาว เซนคูได้วางแผนทำอาหารอวกาศหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้น เพื่อให้ฝั่งหมู่บ้านได้เปรียบในการทำศึก เพราะถ้ามีบะหมี่กึ่งแล้วก็ฝั่งหมู่บ้านอิชิกามิก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องเสบียงอาหารในหน้าหนาวอีกต่อไป เซนคูได้อธิบายว่ามันคือราเมงในรูปแบบ freeze dry ให้คนในหมู่บ้านฟัง โดยใช้เครื่อง freeze dry ที่โครมและคาเซกิช่วยกันสร้างขึ้น ถึงตอนแรกคนในหมู่บ้านจะยังไม่แน่ใจว่าราเมงแห้งๆมันจะกินยังไง แต่เมื่อเซนคูเติมน้ำร้อนไปเท่านั้นแหละครับ ทุกคนก็เปลี่ยนความคิดทันที อันดับที่ 3 โคลา ในโลกที่ไม่มีน้ำอัดลม เซนคูได้สร้างโคลาให้เกนเป็นการตอบแทน โดยใช้ส่วนผสมจากมะนาว น้ำผึ้ง โซดาและผักชี เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถลิ้มรสชาติโคลาได้ง่ายๆแล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าในยุคหินจะสามารถทำมันออกมาได้ เป็นเหมือนตัวแทนแห่งความหวังในการฟื้นฟูอารยธรรมเลยครับ อันดับที่ 2 ขนมปัง ในตอนที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบทุ่งข้าวสาลี แน่นอนว่าอาหารที่เก็บรักษาได้นานๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปทวีปอเมริกาใต้ของพวกเซนคูย่อมหนีไม่พ้นขนมปังครับ แต่ทำออกมาครั้งแรกรสชาติดันห่วยมากๆ ฟรองซัวเชฟระดับสูงของริวซุยฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว รับไม่ได้อย่างแรงกับขนมปังที่ล้มเหลวของเซนคู เลยเริ่มต้นทำขนมปังตาม request ของเซนคูที่ว่าต้องการขนมปังที่เก็บได้นาน10 เดือน ฟรองซัวเลยเสนอทำขนมปัง เริ่มต้นด้วยการรีดนมแพะทำเนยจากนมแพะและหมักผลไม้ในแอลกอฮอล์ จากนั้นจึงนำมาทำเป็นขนมปังรสเยี่ยม แม้แต่คนจากยุคปัจจุบันที่มีลิ้นละเอียดอ่อนก็ยังประทับใจในรสชาติของมันเลยครับ อันดับที่ 1 ค็อกเทล ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่าในยุคหินจะสามารถทำเครื่องดื่มอย่างค็อกเทลออกมาได้ ในช่วงที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์กำลังเดินทางไปยังทวีปอเมริกา หลังการดวลระหว่างเซ็นคูและริวสูฟรองโซก็ได้รังสรรค์เมนูค็อกเทลสุดอลังการให้กับทุกคนบนเรือได้ชิม เพื่อปาร์ตี้กระชับมิตรกัน บอกเลยครับว่าแต่ละแก้วที่ฟรองซูรังสรรค์ออกมาน่ากินมากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 อันดับอาหารจากเรื่อง Dr. Stone คุณอยากลองเมนูไหนกันบ้าง หรือมีเมนูไหนจากอนิเมะที่อยากให้กระผมนำเสนอ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ